สวัสดีค่ะทุกคนแพรว่ามาแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วจ้าวันนี้เป็นวันที่ active มาก ความสมองรัวๆคิดคอนเทนต์ได้หลายหัวข้อ อัดจะรีบอัดก็เลยอาจจะเห็นเสื้อตัวเดิมเนาะ <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นเห็นไปแล้วในคลิปที่ผ่านมาแต่ก็ เห็นเสื้อตัวเดิมไม่ได้เห็นคอนเทนต์เดิมไม่เห็นหัวข้อเดิมนะจ๊ะมาฟังว่าแพรวาจะตั้งจะพูดเรื่องอะไรวันนี้ หัวข้อวันนี้ของแพรก็คือ5ข้อ ที่สาวไทยจะต้องทำใจก่อนที่จะอยากมีสามีฝรั่งจะต้องทำใจรับ5ข้อนี้ให้ได้หรือว่าต้องยอมรับกับมันให้ได้ก่อนเนาะ5ข้อนี้ แพรมีโพยนะไม่ใช่มาแบบกะลูกกะลานะบอกแล้วว่าสมองแล่นดีมากวันนี้ไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมาเหมือนกัน <laughs> โอเคทุกคนยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพรเด้อกดกระดิ่งกิ้งๆไว้แพรด้วยเนาะจะได้ดูว่าคลิปต่อไปแพรจะมีอะไรมานั่งคีโม่มานั่งพูดให้ฟังว่าคีโม่คีโม่ในภาษาโคราชไม่ได้บอกแปลว่าโกหกหรืออะไรคีโม่หมายถึงว่า คุย อะไรนะ ไปอย่างงี้แหละพูดคุยไปอย่างงี้แหละคีโม่ไปอย่างงี้แหละแบบว่า เจ้ยแจ้วไปของแพรอย่างงี้แหละ 5ข้อที่สาวไทยจะต้องทำใจแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ ยอมรับกับมันให้ได้ หลังจากที่คุณแต่งงานกับสามีฝรั่งคุณก็จะต้องเจอ5ข้อนี้แพรจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ มีอะไรมาฟังกันเลย ข้อแรกก็คือ ได้ผัวฝรั่งปุ๊บเป็นเมียฝรั่งปั๊บ เธอจะต้องรวยในสายตาของคนที่อยู่เมืองไทย อะไรแล้วแบบว่า คนที่เขาไม่เคยมาสัมผัสชีวิตแบบนี้คือเขารู้ว่ามีผัวฝรั่งปุ๊บจะต้องรวยปั๊บ รวยแล้วทำไงไปไหนก็จะต้องมีคนโอ๊ยขอตังค์ซื้อเบียร์เด้ง โอ๊ยขอตังค์ นี่นะอยากกินอันนี้นะเลี้ยงเด้งเป็นเมียฝรั่ง ขอแล้วไม่พอ ยืมไปอีกจ้ะยืมตังเด้งอย่างงี้น่ะแบบว่ามีตังมีผัวฝรั่งแล้วรวยแล้ว ให้พี่ยืมเงินเด้งให้น้องเยอะไม่ใช่แบบว่าอันนี้ไม่ใช่เฉพาะญาติพี่น้องนะ คนรอบข้างก็มีเธอให้เรายืมเงินเด้ง หรือว่าถ้าเป็นแบบญาติพี่น้องยืมอะไรเงี้ย ก็ให้น้าให้ป้าให้อายืมเด้งมึงมีตังแล้วมึงรวยแล้ว เราเป็นเมียฝรั่งก็จะเออเวอร์เวอร์ไปสักพักหนึ่งแล้วคืออะไรอ๋อมีผัวฝรั่งปุ๊บกูรวยทันทีถ้ากูรวยไม่รวยก็ไม่รู้ แต่เขาคิดไปแล้วจ้ะปฏิเสธก็ไปได้ก็มีผัวฝรั่งพอถ้าปฏิเสธไปปุ๊บ ดูถูกทันทีนะจ๊ะโอ้โหมึงก็สาได้ตั้งผัวฝรั่ง ไม่มีปัญญาได้แค่นี้นะทิ้งมันซะเคยไหม แล้วสิ่งที่จะตามมาหลังจากที่เราปฏิเสธนอกจากคำดูถูกปุ๊บก็จะเป็นแบบว่าไม่เชื่อคนที่ไม่เชื่อก็มีว่ามันไม่มีบอกว่าโอ้ไม่มีดอกอะไรเงี้ย คนที่ไม่เชื่อเขาก็จะคิดว่าอีนี่เนรคุณ นี่สมัยก่อนมันเป็นเด็กน้อยนะโอ้ยมันก็มาวิ่งเล่นกับบ้านนี่แหละมากินข้าวกินน้ำกับบ้านก็เคยมาอะไรนู่นนี่นั่นเป็นคนเนรคุณไปอีกเห็นไหมข้อแรกกันนี่ยาวข้อแรกยังยาวขนาดนี้เลยเห็นไหมทุกคนเคยไหม เมียฝรั่งรุ่นพี่ <laughs> มาคอมเมนต์ไว้เลยเคยไหมแบบนี้เคยไหม ข้อที่สองนี่เราเคยคุยกันไปแล้วเนาะ ว่า เมียฝรั่งนี่ โดนเกือบทุกคนสำหรับข้อที่สองเนี่ยก็คือ เป็นกะหรี่มาก่อนเคยขายตัวมาก่อนเคยเป็นผู้หญิงกลางคืนมาก่อนถึงจะได้ผัวฝรั่งนี่แหละทั้งที่ทุกวันนี้มันมียุคไอทีแล้วเขามีการติดต่อทางอินเทอร์เน็ตหรือมีญาติพี่น้องเขาติดต่อมาให้ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่า คนหลายคนก็ยังคิดเหมือนเดิมๆว่ากินน้ำจะคำกันเด้อ คนที่ได้ผัวฝรั่งหรือเดินกับฝรั่ง จะต้องเป็น เคอรี่ มาก่อนหรือว่า บางทีทั้งที่แต่งแล้วก็เป็นผัวเมียกันแล้ว ก็ยังโดนมองอยู่ว่าอ๋อเป็นเมียเช่านี่อะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะ ถ้าผู้หญิงที่อายุยังไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยเดินกับฝรั่งส่วนมากเขาจะคิดว่าเป็นเคอรี่ปัจจุบันเขาเป็นเคอรี่ เป็นเมียเช่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ก็จะต้องทำใจไม่ต้องไปโกรธเขาหรอกทำใจแล้วก็ยิ้มรับว่า ช่างไม่เป็นไรถึงเราจะไปวิ่งอธิบายโอ้ยฉันไม่ใช่นะฉันทำเป็นอย่างงู้นอย่างงี้มาฉันทำอย่างนั้นอย่างงี้มา มันก็อธิบายได้แค่กับคนเดียวไงคุณไม่สามารถไปอธิบายให้คนสมมติว่าคุณไปเดินที่ที่หนึ่ง อาจจะมีคนสัก20คนคิดแบบนั้นไปแล้วคุณจะไปเดินตามอธิบายสัก20คนไม่ไหวไงทุกคนจะไปโพสต์ Facebook บอกเขามันก็ไม่ไหวแค่เฉพาะคนที่ใกล้ตัวรอบข้างว่าเขารู้ว่าเราเป็นอะไรเราเป็นใครทำอะไรมาแค่นั้นก็พอ ก็เลยเป็นต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำใจ ได้อย่างเดียวจ้ะ เราไม่มีสามารถไปวิ่งตามอธิบายให้ใครได้ ใครจะคิดยังไงอะไรก็แล้วแต่คนใกล้ตัวเราคนที่เรารักสำคัญที่สุด พอจบแค่นั้น ไม่ต้องไปสนใจ คือข้อที่2ผ่านไปแล้วใช่ไหม ข้อที่3เรื่องนี้บางคนก็ถือว่าเป็นเรื่องชิวๆไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าก็คิดว่า ถึงจะไม่เอาผัวฝรั่งก็ ยังไงก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือข้อที่3ข้อนี้คือก็ต้องจากบ้านจากครอบครัวพ่อแม่นู่นนี่นั่น ก็ หลายคนก็อาจจะไม่ได้ค่อยซีเรียสอย่างที่แพรพูดนั่นแหละเพราะว่าบางคนก็ต้องสมมุติว่าชีวิตถ้าอยู่เมืองไทยเขาหลายคนก็อาจจะบอกว่าถ้าพี่อยู่เมืองไทยพี่ก็ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ดอกพี่ก็ต้องไปอยู่กรุงเทพไปหางานทำหรือว่าไปอยู่ต่างจังหวัด อะไรเงี้ยก็ได้เจอพ่อเจอแม่แค่ช่วงเทศกาลแค่นั้นแหละแต่ว่าอย่างน้อยๆมันก็ดีกว่าถึงถ้าเราอยู่เมืองไทยอาหารการกินนู่นนี่นั่นเราก็หาง่ายกว่า การปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็อีกเรื่องนึงเนาะอย่างที่พูดอย่างที่ มันจะเป็นอีกคนละแบบอะการที่แพรเคยพูดไปครั้งหนึ่งว่าการที่เรามาอยู่เมืองนอกอะ สมมุติว่าเราวันนี้เราอยากเหงามากเราอยากกลับบ้านอะ เราอยู่เมืองนอกเรากลับเลยไม่ได้ไงมันจะต้องมีขั้นตอนการจองตั๋วการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ถ้าจองไปถึงว่าจะจองแบบด่วนสุดโอ้ไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวต้องกลับบ้านคิดถึงแม่เหลือเกินอยากกลับบ้าน มันก็จะต้องจองวันนี้พรุ่งนี้มันถึงจะได้บินไงทุกคนเข้าใจไหมว่า ด่วนที่สุดเลยนะนี่จองไปมันไม่ใช่ว่าจองซื้อตั๋วเดี๋ยวนี้มันจะบินได้เดี๋ยวนี้เลยอย่างน้อยๆก็ต้องมีคืนหนึ่งอะ หรือว่าฟุกจัดเลยก็ได้ขึ้นเลยอันนั้นก็ถือว่าโชคดีไปแต่ว่าคนอย่างแต่คนส่วนมากเขาก็จะไม่ทำใช่ไหมเพราะตั๋วถ้าซื้อปุ๊บ ซื้อวันนี้บินพรุ่งนี้มันก็จะแพงมากอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นเรื่องของ สมมติวันนี้โอ้คิดถึงแม่มากอยากกลับบ้านมันก็กลับไม่ได้เพราะพรุ่งนี้ซื้อตั๋วได้บินพรุ่งนี้ความรู้สึกเรามันอาจจะจางหายแล้วถึงชั่วโมงที่เราอาจจะบิน กูเสียดายตังค์ว่ะกูอยู่บ้านลูกนี่ก็อยู่บ้านก็ได้อะไรเงี้ยมันก็จะมีฟีลนั่นใช่ไหมก็ต้องเข้าใจว่าเราจะต้องจากบ้านจากพ่อจากแม่ มา ไกลบ้านเนาะคิดถึงมันก็ไม่ได้ไปหาได้ทันทีแต่ถ้าอยู่เมืองไทยปุ๊บอยู่กรุงเทพขับรถ3 ชั่วโมงถึงเลยนะ ไปโคราชนี่ แพรขับรถ2 ชั่วโมงครึ่งแพรก็ถึงบ้านแพรก็ได้ไปเคาะประตูก็หอมแก้มแม่นู่นนี่นั่นกินข้าวฝีมือแม่ตื่นเช้ามาแพรอาจจะกลับมาทำงานเลยก็ได้อันนี้มันก็คนละ feel ไง ตามนั่นแพรหรือเหมือนแพรพลังเหลือๆเนาะแพรก็ทำงานนะวันนี้นะแต่แพรพลังเหลือไปบอกแล้ว ข้อที่4อันนี้ก็จะเป็น ทุกคนเจออยู่แล้ว คืออะไรข้อที่4การปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ของเราคือเราได้ย้ายมาอยู่นี่ปุ๊บ ทางสภาพอากาศ สังคมวัฒนธรรม นั่นแหละ ภาษาการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ ของคนที่ แต่งงานกับชาวต่างชาติเนาะ ถึงจะบอกว่าไม่ได้ย้ายมาอยู่ ถึงจะบอกว่าโอ้แฟนพี่เกษียณแล้วพี่ไม่ได้ย้ายมาอยู่เมืองนอกดอกอยู่เมืองไทยก็ยังจะต้องปรับตัวเรื่องภาษาอยู่ดีเพราะว่าก็จะต้องมีภาษาเพราะว่า ฝรั่งน้อยมากที่จะไปเรียนภาษาแล้วก็จะพูดได้คล่องคุยกันรู้เรื่องเหมือนที่เราคุยนะส่วนน้อยเว้นแต่ว่าอยู่ไปแล้วก็ค่อยฝรั่งค่อยซึมซับอาจจะคุยทำไทยด้วยฝรั่งอังกฤษด้วยอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยๆเราก็จะต้องมีพื้นฐานภาษาเป็นการสื่อสารเนาะมันก็ยังที่ต้องอยู่ในหมวดหมู่การปรับตัวอยู่ดีแต่แล้วคนที่มาอยู่เมืองนอกนี่ก็ต้องปรับตัวหนักมากสภาพอากาศ หน้าหนาวหน้า spring หน้า summer หน้า winter หน้า autumn โอ้ยเสื้อผ้าขนเข้าขนออกตู้เป็นว่าเล่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกัน summer ก็จะต้อง คนอยู่กันนี่เขาจะมี ห้องตู้เสื้อผ้าเนาะ แล้วก็ ห้องนึงจะเป็นห้องที่เก็บเสื้อผ้าที่แต่ละ season อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตู้ห้องนึงก็เป็นห้องแต่งตัวที่จะมีเสื้อผ้าที่เราพร้อมจะใส่ก็คือหน้าหนาวปุ๊บ เราก็จะต้องไปขนเสื้อผ้า winter ออกมาเรียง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 ใส่ตู้ไว้แจ็คเก็ตนู่นนี่นั่นถุงเท้าหนาหนาถุงมือ ผ้าพันคงผ้าพันคอปุ๊บ พอหมดหน้าหนาวปุ๊บ เข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ผลิ สปริงภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าสปริงเนาะ ก็จะต้องเอาเสื้อผ้า winter ย้าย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 เข้าจากตู้หนึ่งก็เอาไปเข้าอีกตู้หนึ่งแล้วก็เอาเสื้อผ้าน่ะอีกก็จะเป็นอย่างงี้เป็นกิจวัตรประจำวัน ทุก3 เดือน ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็พอ summer ก็จะต้องขนเสื้อผ้า summer ออกมาแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในตู้ห้องแต่งตัว เพื่อที่จะพร้อมในการใส่ในการใช้งานเนาะก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าคนอยู่นี่เขาจะแต่งตัวตามฤดูกาลเนาะ ประมาณนั้น อันนี้ก็จะต้องมาเรียนรู้มาปรับตัวกันอยู่นี่ก็ค่อนข้างเยอะ ข้อที่5สำคัญมาก ข้อนี้แพรบอกเลยว่าสำคัญมากสำคัญกับตัวเราตัวผู้หญิงคนที่จะมาแต่งงานกับสามีฝรั่งอะไรเป็นข้อที่ค่อนข้างสำคัญเพราะว่ามันเป็นข้อที่เราต้องทำความเข้าใจกับตัวเองให้มากๆคืออะไร ต้องทำความเข้าใจว่าฝรั่ง ชาวต่างชาติ ที่เราเรียกกันว่าฝรั่งเนี่ยนะ เขาไม่ได้รวยทุกคน แล้วเขาก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้มีคนดี เขาทุกคนไม่ได้เป็นคนดี มีคนดีคนไม่ดีมีคนรวยคนไม่รวยเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเป็นเมียฝรั่งแล้วทำไมถึงไม่ได้เท่าเทียมเขาไม่ได้ถึงทำไมผัวฉันเป็นอย่างนี้ทำไมเขาเป็นอย่างนี้มันจะเกิดข้อเปรียบเทียบแล้วอะไรที่มัน จะเกิดอะไรคือปัญหา เราทุกข์ เข้าใจไหมเรามันจะทำให้เราเครียดเราชีวิตเราจะไม่มีความสุขเลยถ้าเราอย่างนั้นก็คือเราจะต้องทำใจยอมรับว่า สิ่งที่เราจะต้องมาเจอผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่เราเลือกเป็นผู้ชายที่เรารักเป็นผู้ชายที่เราอยากจะใช้ชีวิตร่วมด้วย เขาเป็นคนดี หรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นคนดีมากแต่ว่าเป็นคนที่เรารับได้ อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนฐานะปานกลางฐานะจนฐานะ ร่ำรวย เราก็ต้องรับได้เพราะว่าเราเป็นคนเลือกแล้ว แล้วสิ่งที่เราเลือกมันคือสำคัญยังไง เราก็ไม่ควรจะเอาไปเปรียบเทียบกับผัวชาวบ้านไงเพราะว่าผัวชาวบ้านก็ไม่ใช่ผัวเราไง ผัวเราก็ไม่ใช่ผัวชาวบ้านไงเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง รู้ว่าสามีเราเป็นอย่างนี้ เราเลือกแบบนี้แล้วเรามีความสุขกับแบบนี้เราก็จะ ทำความเข้าใจกับตัวเองให้มีความสุขในสิ่งที่เรามีแล้วมันจะไม่เกิดความทุกข์แล้วเราก็จะมีความสุขเราก็จะยิ้มได้ทุกวัน อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวเอง เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองทุกข์เนาะ นั่นแหละทุกคน5ข้อ5ข้อนี่เป็น5ข้อหลักๆสำคัญสำคัญอาจจะใครจะมีเสริมมาบ้างก็เอามาเสริมก็แพ้ได้เนาะโอเคทุกคนนั่นแหละแพ้มาพูดให้ฟังว่า มันจะต้องมีมันก็มีเนี่ยแหละแพ้ว่าหลายคนจะโดน5ข้อเนี่ย3บางคนจะโดนมา3บางคนโดน4บางคนโดนทั้ง5เลยอะไรอย่างงี้เนาะแต่นี่คือสิ่งที่แพร คิดแล้วก็เห็นจากประสบการณ์รอบข้างคนใกล้ตัวนู่นนี่นั่น เสริม เขาบอกว่า แพรวาไปทำงานจริงไหมทำไมมือ ไม่เห็นด้านเลยมือไม่เห็นแบบว่า ไม่เห็นไอ้นี่เลยเด้อ แพรก็ทำงานนี่แหละจ้ะแต่ว่าทุกวันนี้น่ะเขาบอกว่าจะดูคนทำงานหนักอะไรอย่างงี้เนาะ ต้องดูมือ แพรไม่ได้แต่ทุกวันนี้เขามีถุงมือเนาะ <laughs> แพรน่ะทำงานหนักนะ ใช่ไหมใช่มือทั้งวันนะแต่มือแพรก็แพรให้ดูว่ามือแพรก็ยังไม่ได้ด้านไม่ได้อะไรเนาะก็ยังนุ่มนิ่มปกตินั่นแหละทุกคนเล่าให้ฟังขำๆจุกๆไป <laughs> สำหรับเรื่องมือนะ5ข้อที่แพรอันนี้ไปแล้วเนาะโอเคทุกคนยังไงคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพรด้วยนะจ้าใครไม่ชอบก็ผ่านไปเนาะโอเคจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย